สวัสดีครับมื้อนี้ลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาทำบุญนะครับไหว้ พระนะครับ ที่ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ อยู่อำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ มื้อนี้ก็มาฮอดมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาไปชมข้างในกันนะครับ มาทำบุญนำกันเด้อครับ พี่น้องมาฮอดแล้วนะครับ ไปกันเลย นี่ครับตอนนี้ก็ มาฮอดแล้วนะครับ อุทยานนะครับ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลา สิริจันโทนะครับ มองนี้ก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ก็อยู่ติดถนนหมายเลขสิบสองเลยครับ พี่น้อง นี่ครับไปมาสะดวกนะครับ กามา ไหว้ขอพรนะครับนำกันนะครับ มาทำบุญ มองนี้ก็เป็น พญานาคนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวพาไปไหว้พญานาคไหว้พระ แล้วก็ ไปไหว้รูปเคารพนะครับ ของหลวงปู่ มีหลายหมองนะครับนี่หมองนี้ ก็เป็นอุทยานรอบๆนะครับ มาหมองนี้ก็ได้ทำบุญหลายๆหมอง มีท้าวเวสสุวรรณนำนะครับ นี่ตอนนี้ก็พามาชม พญานาคนะครับ พญานาค นี่ครับ พญาสุวรรณ นาคราชกับ พญาสุกนาคราช นี่ครับ สวยงามแห้งนะครับ กะมาบูชาขอพรนำกันเด้อนะครับ นี่ครับ งดงามแห้งนะครับ ก็เป็น พญาสุวรรณนาคราชนะครับนี่ทางนี้เป็นพญาสุวรรณนาคราช มาทางนี้ก็สิเป็น พญาสุกะนาคราชนะครับ มีสององค์นะครับ กามา ไหว้ขอพรกันขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง รวยเงินรวยทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ สาธุ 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 นี่ครับ เข้ามาในศาลาอยู่ข้างๆ ปอปูพญานาคนี่ก็สิเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ก็เป็นท้าวเวสสุวรรณ ขอพรด้านโชคลาภให้ประสบผลสำเร็จนะครับ นี่ครับมาไหว้ขอพรนำกันเด้อครับ สาธุครับ โอเค ครับหลังจากไหว้พ่อปู่พญานาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สิพาพี่พาน้อง เข้าไปไหว้รูปเคารพหลวงปู่นะครับ มื้อนี้ก็บ่ได้พ้อหลวงปู่นะครับเพิ่นติดกิจนิมนต์นะครับ น่าสิเป็นช่วงบ่ายๆพุ่นละจั่งสิได้กลับมานะครับ มื้อนี้ก็มาไหว้ ทำบุญอยู่ภายในศาลาของเพิ่นก่อนนะครับ นี่ครับเป็นศาลา หม่องหลวงปู่ นะครับเพิ่นก็ เทศนา
ทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเม วะสมิสตุสัพเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะนะโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาสีเดสเน
ครับมองนี้ก็หลังจาก เฮาได้มาไหว้หลวงปู่ศิลาแล้วนะครับ ก็สิมีอีกด้านหนึ่งนะครับที่เป็นรูปเคารพของหลวงปู่ นะครับเดี๋ยวก็สิพา พี่พาน้องไปทางพุ่นนะครับ นี่ครับหลังจาก ไหว้หลวงปู่ศิลา เป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับทางนี้แล้ว เฮาก็มาไหว้อีกด้านหนึ่งนะครับอยู่ทางนี้ มาขอพรกันนะครับ มองจุดนี้เราสามารถถวายสังฆทานนะครับ แล้วก็ขอรดน้ำมนต์นำหลวงพ่อก็ได้นะครับ นี่มีหลวงพ่อเป็น รดน้ำมนต์ให้นำนะครับ องค์ยืนก็องค์นั่งนะครับ สวยงามอีหลีนะครับพี่น้อง นี่ครับหลวงปู่ศิลา เป็น งดงามอีหลีนะครับ กามาอนุโมทนาสาธุนำกันนะครับ นี่ครับ ทางด้านนี้ก็สิเป็นองค์ยืนนะครับ เป็นองค์ยืน นี่มาหอดมาถึงแล้ว มื้อนี้หลวงปู่เพิ่นติดกิจนิมนต์นะครับ เพิ่นก็บ่ได้อยู่ พุ่นละสิมาอีกที่ก็บ๊ายบายนะครับ นี่ครับพี่น้องอนุโมทนาสาธุนำกันนะครับ นี่ครับมองนี้ก็เป็น ฝ่ายกฎหมายของมูลนิธิ ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ด้านในก็สิมีวัตถุมงคลนะครับเป็น พระเครื่องให้ บูชานะครับแต่ว่าภายในเฮาก็ห้ามถ่ายวิดีโอนะครับ แล้วก็ไลฟ์สดนะครับห้ามถ่าย เฮาก็สิถ่ายไว้แต่ข้างนอกนะครับ ก็อยากบูชาวัตถุมงคลนะครับก็เข้าไปด้านใน นะครับที่ มี หลายๆรุ่นนะครับที่ เพิ่นออกมาให้บูชานะครับ เดี๋ยวลุงจักรก็สิได้ เข้าไปข้างในกันนะครับ ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ครับหลังจากเข้าบูชาเรียบร้อยแล้ว ก็สิได้ เดินทางกลับนะครับ นี่ครับผู้คนก็ยังคง หลั่งไหลมาบ่ขาดสายนะครับณ อุทยาน หลวงปู่ศิลาหม่องนี้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินทางกลับนะครับ ครับหลังจาก ออกมาจากศาลา ของหลวงปู่แล้วนะครับ ก็สิได้เดินทางกลับนะครับ ตอนนี้ ผ่านมาทางด้านหน้านะครับก็สิพ้อ องค์หลวงปู่เพิ่น เป็นรูปเคารพองค์ยืนนะครับ นี่ครับเป็นรูปองค์ยืน องค์ใหญ่นะครับ นี่เดี๋ยวก็มาไหว้ พร้อมกันนะครับ นี่ก็เป็นหอระฆังของหลวงปู่ นะครับ นี่ครับเป็นองค์องค์ยืนนะครับ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่ สวยงามนะครับ มองนี่ก็อยู่ด้านหน้านะครับติดถนนหมายเลขสิบสอง เส้นทางกาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ นี่ผ่านไปผ่านมาก็มา ทำบุญได้เด้อครับ ครับท้ายนี้ลุงจักรพายาวก็ขออวยพรให้พี่ให้น้องทุกท่านที่ได้รับชมคลิปนี้ มีความสุขความเจริญประสบผลสำเร็จค้าขายร่ำรวย รวยเงินรวยทองปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา ทุกประการนะครับ สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ